Action
โอลุงโอลุงโอกินข้าวกับอะไรคะวันนี้
สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวกับสวน
สวัสดีครับ ทะเลเตรียมน้อม
ทะเลเตรียมน้อมนี่ครับ ทะเลเตรียมน้อมมีขนาดเท่ากับสนามบอลเตรียมน้อมครึ่งหนึ่งแล้วก็ทะเลเตรียมน้อมเนี่ยมีความสะดวกสบายมากในการที่เราทำถนนติดไว้ข้างๆทะเล ครับก็นี่นะครับคือการรีวิวถนนเตรียมน้อมนะครับเห็น
โอ้โหฝั่งนู้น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 
ฝั่งนู้นจะเห็นได้ว่าถนนเตรียมน้อมมีน้ำสูงในระดับ
ครึ่งล้อครึ่งล้อ
ครึ่งล้อเพื่อให้การเดินผ่านทุกทุกย่างก้าวของเราเนี่ยได้สัมผัสน้ำอย่างเต็มที่นะครับ ก็นี่นะครับตรงนี้นะครับ
น้ำตกธรรมชาติ
ไม่อันนี้หลังจากเราเล่นทะเลเสร็จเนี่ยเราสามารถมาอาบน้ำตรงนี้ได้นี่คืออ่าบ่อน้ำเตรียมน้อม
คุณพิรวิทย์ครับสุดสาธิตดิ
สาธิตครับนี่คือบ่อน้ำเตรียมน้อมเปิดใหม่สดๆร้อนๆนี่นะครับก็คืออ่า
เราจะมา พิรวิทย์หนูทดลองคนที่หนึ่ง
น้ำตกเตรียมน้อมที่อาบน้ำของเด็กเตรียมน้อมหลังจากคุณเล่นกีฬาเสร็จคุณสามารถมาอาบน้ำตรงนี้ได้
นั่ง
นั่งครับนั่ง นี่คือตัวอย่างการใช้งานจริงของเอ่อ น้ำตกเตรียมน้อม หลังจากคุณเล่นกีฬาเสร็จคุณสามารถเดินเข้ามาอาบน้ำตรงนี้เพื่อความชุ่มฉ่ำได้
ชำระร่างกาย
เนี่ย
อันนี้ว่าสู้แมนว่าที่มันถ่ายกันอะ
ซูเปอร์แมนเขาถ่ายเขาใช้เป็นฉากเขียวไอ้เหี้ย
เนี่ยไงแล้วมันร้อนแบบนี้วะคล้ายๆนี้วะ
คล้ายๆ มาทำเหี้ยอะไรกัน เออกูชอบอ่ะ
เอาแล้วเฮีย
เอาความจำมาเท่ากันเอามาเขียนเป็นสมการ
เออ โยนเลย
เอาเรื่องโอ้โห ไอ้เหี้ยเดือดว่ะ
โจเปล่า
เอาว่ามึงอะ
ไม่
แต้มน้อยนะ
ไม่ถามว่าพ่อ
เฮ้ย
ไอ้แพ้มีบทลงโทษนะ
เอาลงโทษอะไรก่อนเอาลงโทษอะไรก่อนไอ้ลงโทษอะไร
เฮ้ยมึงให้มันนี่ก่อนให้มันลงก่อนกูอยากรู้
โจเปล่าโจเปล่า โจเปล่า
กูอยากให้ประโยคเด็ดนั้นมึงออกสักทีว่ะกูมั่นใจกูมั่นใจ
มั่นใจเหรอยิมมั่นใจเหรอ
กูไม่จั่ว มึงอะ
กูก็ไม่จั่ว
มา ลง ผมแพ้อูโน่ครับ
ชื่อชื่อชื่อ
ชื่อธนพัฒน์สุธรรมครับ
เอกลักษณ์ดีนะห้องมีคนเดียว
เออมันสวยนะจริงๆ
ไม่เอาอะไรเนี่ย
ไม่เหี้ยเลยเหรอไอ้เหี้ย
เวทีใหญ่นะเวทีใหญ่นะ
คนดูเป็นล้านคนดูเป็นล้าน
เป็นล้าน
คนดูเป็นล้านเนี่ย
โอ้ยเหี้ยมันจริงจังเกมมิ่ง โอ้ยอันนั้นสามสองปืนเลย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเพลงไม่ถ่าย อย่าทำร้ายด้วยการที่เธอทำเป็นว่ารักกัน ผมก็เป็นผู้นำอยู่นี่ไงผมก็ทำอยู่ผมก็พยายามอยู่
ทำอะไร
เอ่อ
ทำกับเมีย
ทำกิจวัตรประจำวันปกติก็แบบช่วยพัฒนาประเทศอะไรพวกนี้
พัฒนา
พัฒนาเรื่อง เรือดำน้ำนี่ ไอ้คณะรักษาความสงบพวกนั้นน่ะผมไม่เกี่ยวผมไม่ยุ่ง ผมแค่ไปอยู่กับเขาเองเนี่ยผมเป็นนายกได้ไงเพราะเนื่องจากผมมีความฉลาดผมมีสภาพการเป็นผู้นำฮะ ไม่เหมือนใครที่แบบจู่ๆก็แบบจะเข้าขึ้นมาอย่างเงี้ยไอ อะไรฟิวเจอร์ใหม่อะไรเนี่ย เปิดไฟฉายไอ้เหี้ยกูไม่อยู่แล้ว
ไฟห้องน้ำสว่างไม่พอ
นี่เนี่ยจะนอนหลับ
หลับ หลับกับเป็ดนอน
ชิ้นยิ้มหน่อย เนี่ยกูเลยอย่างชอบเลย หนุนิน กี่คนเนี่ย
กูนี่แหละ
คนเดียว เฮ้ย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  เฮ้ย
เฮ้ยเสียงแม่งแจ๊มาก
ไอ้ไอ้เหี้ย
หื่นแล้วแหละ
กูหื่น